สวัสดีครับวันนี้นะครับ Aommy นะครับก็มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการขอคำแนะนำนะครับ แล้วก็การให้คำแนะนำบุคคลอื่นนะครับ ว่าเราควรที่จะพูดประโยคอะไรนะครับเรามาดูที่ประโยคนี้กันนะครับ What should I do? ก็คือเป็นการขอคำแนะนำกับคนอื่นนะครับ ก็คือถามว่าฉันควรที่จะทำอย่างไรดีshould นะครับ S H O U L D นะครับ ก็แปลว่า ควรอย่างเช่น You should go to school คุณควรไปโรงเรียน You should wash your face คุณควรล้างหน้านะครับshould ก็แปลว่า ควรเนาะ ส่วนคำว่า what what ก็คืออะไรครับ WH question ก็คือคำถามที่ขึ้นต้นประโยคด้วย WH what อะไร where ที่ไหน when เมื่อไหร่ why ก็คืออะไร I ก็คือฉันเนาะ do ก็คือทำยังไงโอเค คราวนี้เวลาคนอื่นถามเรามาว่า what should I do? เราก็ควรที่จะให้คำแนะนำโดยการใช้ประโยคว่า you should คุณควร คราวนี้เรามาดูประโยคกันดีกว่าว่า ในแต่ละสถานการณ์นะครับ เราควรที่จะใช้คำถาม หรือว่าการให้คำแนะนำยังไงบ้างนะครับมาดูกันเลย I need some advice. I want a new hat. What color should I get? ผมต้องการคำแนะนำหน่อย ผมอยากได้หมวกใบใหม่ ผมควรที่จะซื้อสีไหนดีคำว่า need นะครับ ก็แปลว่าต้องการ อย่างเช่น เราอาจจะเคยได้ยินในเพลงของ Be the Star I need somebody love ฉันต้องการให้ใครมาสักคนมารักฉัน I need somebody love somebody ก็คือใครสักคนเนาะ advice advice ก็คือคำแนะนำเหมือนกับร้านคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่าร้าน advice ก็คือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำด้านคอมพิวเตอร์นั่นเอง want want ก็คือต้องการนะครับ I want a new hat new ก็คือใหม่ หมวกใบใหม่ hat ก็คือหมวกใบใหม่ What color should I get? Color ก็แปลว่าสีเนาะ What color should I get? สีไหนที่ผมควรที่จะเอาดีจะสังเกตเห็นได้ว่า เวลาต้องการคำแนะนำก็จะใช้คำว่า what should I what color should I get? What color should I buy? สีไหนที่ผมต้องการ สีไหนที่ผมควรที่จะซื้ออะไรแบบนี้นะครับคราวนี้เราก็ควรที่จะใช้ประโยคโดยการตอบว่า You should จุดๆๆก็คือคุณควรที่จะในที่นี้นะครับเขาบอกว่า you should get a brown one ก็คือคุณควรที่จะซื้อสีน้ำตาลนั่นเองเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้นะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะให้คำแนะนำใครสักคน แล้วก็ใส่ you should แล้วก็ตามด้วยเรื่องที่เราอยากจะแนะนำนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ